สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับ วันนี้นะครับลองเอาเจ้าอ่าขุนพลใหม่นะครับที่ เป็นนกต่อนะครับมาจาก สกลนครนะครับ ที่เป็นครูอ่างนะครับ เรียกว่าเจ้า เจ้าอ่างสว่างแล้วกันนะครับเอาเอาอ่างสกลดีกว่านะครับ อ่างสกลนะครับ มาทดสอบกันแล้วก็ทดสอบพะเนียด ให้กับลูกค้านะด้วยนะครับ อันนี้เป็นแบบเสือนะครับ ก่อนที่จะส่ง เดี๋ยวจะลองเอาขึ้นดูนะครับ พอดีเจ้าสองกุกมานะครับ เมื่อกี้สองกุกมาตรง ตรงนี้เลยนะครับ ตรงต้นตรงต้นขี้เหล็กตรงนี้แหละนะครับ เมื่อสักครู่ ก็เลย กลับไปเอา จะลองเอาเจ้าอ่างตัวนี้ขึ้นดูนะครับ จะไม่แซมพะเนียดไม่อะไรนะครับ เอาล้นๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองดูตัวระบบ กลไกของเสือตบตูดตัวนี้ด้วยนะครับ เผื่อทำงาน หรือว่า เจอนกแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ถือว่าลองก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ถือว่าได้ลองกับ เจ้าอ่างสกลนี้ไปในตัวนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปแล้วนะครับ ลองดูว่าเขาจะทำงานไหมนะครับ ล้นๆเลยนะครับ แต่ว่ากิ่งก็ เอาไปเกี่ยวตรงกิ่งแห้งนะครับ เพราะว่าเป็นเสือตบตูดก็จะขึ้นยากหน่อย ถ้าขึ้นตามต้นไม้นะครับ ลองดูครับว่าเขาจะทำงานไหมนะครับ มาลองมาลุ้นกัน นะครับ เริ่มเปิดแล้วนะครับ โอเคครับ เจ้าอ่างสกลนะครับ เริ่มทำงานแล้ว เรียกขึ้นสองคำครับ อ๋อโน่นนกป่าอยู่โน่นนะครับ ต้นไม้ใหญ่ต้นเดิมครับ นี่ครับพี่น้องที่เดิมครับ ต้นขี้เหล็กต้นเดิม และนั่นคือนกอยู่ที่ต้น กระถินแห้งนะครับ ตอนนี้กำลังเรียกครับดูว่าเขาจะทำ ผลงานได้หรือเปล่านะครับ สองกุกยังอยู่ข้างล่างนะครับยังไม่ขึ้นมานะ
เกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องเมื่อกี้เห็นเจ้า อ่างดิ้นนะครับเหยี่ยวเข้ามาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ดีนะที่ไม่ไปไหนแต่ว่าไม่เห็น นกรบกวนหรือว่าอะไรรบกวนนะฮะแต่ว่าดิ้นขนขนร่วงเลย ร้องอูกเลยนะ แต่ก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละนะครับก็ไม่ไม่ไม่เห็นอะไร ไม่อยากจะทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวาน ดูดูเจ้านำชัยก็น่าจะโดนเหยี่ยวเข้าตอนเย็น เพราะตอนตอนเย็นมืดแล้วนะครับมาดูพะเนียดพะเนียดลั่น แต่ไม่มีนกติดไม่มีอะไรพอลงมาดูแล้ว เห็นขนหัวเขา เปิดเปิดออกมาเส้นหนึ่งนะครับ น่าจะดิ้นแต่ว่านกไม่เป็นไรครับ เพราะใส่พะเนียดเอ่อเอาตะข่ายคลุมพะเนียดไว้ครับ เพราะว่าเหยี่ยวเยอะครับ ตรงเนี้ยนกเยอะเหยี่ยวก็เยอะเหมือนกัน อันตรายครับตรงเนี้ย เดี๋ยวดูครับถ้าไม่เข้าท่าก็จะ ต้องเอาเจ้าอ่างลงครับเสียดายของครับ เดี๋ยวเผื่อพลาดไปแต่ว่าพะเนียด เสือตบตูดสองข้างนี้น่าจะเข้ายากนะครับตามปกติเพราะว่ากรง อ่าคันฟาดมันจะเข้าไปคุมกรงไว้ด้วย แต่ก็อย่าประมาทครับ เข้ามาตรงต้นขี้เหล็กนะ ลุ้นกันยาวๆไปครับพี่น้องว่าจะถอยทับแล้วนะครับ เข้ามาอีกดูว่าจะกล้าไหม อาจจะเข้ามาลุมทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้อยู่ด้านบน โน่นครับอีกอีกอีกตัวนึงอยู่ในป่าครับ ตัวนึงอยู่ในป่านะครับ นั่งอยู่ข้าง หลบอยู่ข้างเฉลยนี่แหละนะครับดูครับ เขาก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ นี่นะหมายที่ได้ตัวเขาเลยแหละนะครับ ลองดูครับลองดู ลุ้นดูว่าเจ้าอ่างทำแต้มได้ไหม แต่เมื่อกี้นึกว่าน่าจะเป็นเหยี่ยวเข้ามานะครับ พอดิ้น ดิ้นแต่ว่าตอนนี้ก็คือ เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว อ๋อสองกุกอยู่ข้างในครับสองกุกไม่กล้าออกมาครับเนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้คุมอยู่นะครับ แต่ตัวตัวหนึ่งกุกตัวเสียงกลางๆเนี่ยคุมอยู่ มานี่ฮะเสียงสองกุกเสียงใหญ่ ดูครับพี่น้องเป็นยังไง ว่าเขาจะดึงลงไปได้ไหมนะครับ ไม่ได้เอาขากล้องมาด้วยนะครับ ไม่ได้เอาขาโทรศัพท์มาด้วย ภาพไหวๆนิดนึงก็อดทนดูเอานะพี่น้อง ทนไปด้วยกันเนาะ นั่งอยู่ใต้กรงเฉลยนี่แหละนะฮะ ดูครับเขาก็อย่างนี้แหละ สุดยอดนะครับ สุดยอดมาก นิ่งนะครับ รอแต่ว่าเขาจะขันวันไหนแค่นั้นเอง ถ้าอาการอย่างเงี้ย น่าจะเก็บได้ครับ นี่ครับ ลุ้นขอให้ตัวสองกุกเข้านะครับ อ่าเรียกคืน